สวัสดีครับ ครูหนอนครับ วันนี้จะมาอัดคลิปรองสุดท้ายนะฮะเป็นการเปรียบเทียบภาพระหว่างเครื่องฉายเทคโนโลยีเดิม แอล ซี ดี Projector กับเครื่องฉายเทคโนโลยีใหม่ Wireless Laser Projector ภาพที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยคือ แอล ซี ดี Projector คือคำถามเวลาคนที่จะซื้อเครื่องฉายเนี่ยคำถามแรกก็คือว่าความสว่างกี่ ANSI lumens อันนี้ความสว่างก็คือ สามพัน ANSI lumens สังเกตดูพื้นหลังเนี่ยที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยเนื่องจากแสงสว่างมันสว่างมาก
กล้องก็เลยปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติ พื้นหลังจึงกลายเป็นสีเขียว
ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือว่าความสว่างของเครื่องฉายเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญมันคือความคมชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ภาพถัดไปที่เครื่องฉายไร้สาย Wireless Laser Computer สังเกตดูเนี่ยว่าแสงสว่างเนี่ยมันแทบมองไม่เห็น อันนี้เราเราเปิดไฟในห้องที่เราถ่ายทำด้วยนะฮะ ขนาดจอที่เห็นเนี่ยเอาสายวัดวัดแล้วเนี่ยทั้งทั้งสองเครื่องเนี่ย ขนาดจอประมาณ เจ็ดสิบ นิ้ว นะครับ เดี๋ยวเราเพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนเนี่ยเราจะไปดูที่ตัวซูม อันแรกเนี่ยเราจะซูมไปที่ แอล ซี ดี Projector สังเกตไหมครับว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะแตกๆมันจะฟุ้งๆคือมันจะอ่านแล้วเนี่ยมันจะเห็นไม่เป็นไม่เป็นตัว อย่างเนี้ยวัตถุประสงค์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ คอควาย มันคือคอคน หรือมันคือคอควายแต่มันแตกจนกลายเป็นคอคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ทีนี้เราลองไปดูที่ Wireless Laser Projector เห็นไหมฮะ ความสว่างมันน้อยกว่าจริง แต่ว่าความคมชัดของตัวหนังสือไม่มีตัวใดผิดพลาดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ เครื่องฉายไร้สาย Wireless Laser Projector นี้ติดต่อผมมา แอดไลน์ ไอ ดี ครูหนอนเทียด เค อาร์ ยู เอ็น โอ เอ็น ที ไอ เอ ที สวัสดีครับ